ใบไม้หล่นเมื่อลมพัดผ่าน เป็นสัญญาณแห่งความผันเปลี่ยน ทุกๆสิ่งคือความหมุนเวียนไม่เที่ยงแท้ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพียงเพื่อฉุดให้เธอไม่ไป ในที่สุดก็คงต้องหยุด และยอมแพ้ ใจของคนหนอคน ก็ไม่รู้จะห้ามยังไงให้ลมไม่เปลี่ยนทิศ และชีวิตจะห้ามยังไงก็ต้องเปลี่ยนไป ไม่ต่างกัน เรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกัน มันถึงเวลายอมรับความจริง เรามาไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝันตั้งเท่าไร เมื่อชีวิตคือความเป็นไป สุดท้ายก็ต้องจากกัน เท่านั้นเอง